ตำเส้นเล็กตีนไก่แซ่บๆจ้าพี่น้องปาดโธ่ เส้นเล็กเหนียวนุ่ม น้ำปลาร้านัวนัว น้ำปลาร้าครูนงค่ะ
ตำตีนไก่เสร็จแล้วง่ายๆแบบเจ้จ้าพี่น้องตำบักพริกค่ะใส่ตีนไก่ใส่บักเขือบีบบักนาวหวดลงไปใส่น้ำปลาค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าครูนงแซ่บนัวผัวหลงใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ตามด้วยผงชูรสแล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะตำตีนไก่กับเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันดีบัดที่นี่เจ๊ก็สิมาเติมเส้นเล็กท้ายสุดเด้อผู้ใดมักข้าวปุ้นก็ใส่ข้าวปุ้นจ้าแต่ว่ามื้อนี้คืออยากกินเป็นเส้นเล็กค่ะ ใส่เส้นเล็กลงไปท้ายสุดแล้วก็เยอะๆๆทุกอย่างให้เข้ากันดีแซ่บนัวเลยค่ะ ผู้ใดสนใจน้ำปลาร้าครูนงสั่งตรงจากโรงงานได้เลยจ้า
ได้ยินอันเสียงผู้บ่าวข้างบ้านมาทาสีอันบ้านข้างๆ <laughs> โอ้โห มินี่กินผู้เดียว โอ้เผ็ด คือจะกินอีหยังแบบว่าจืดๆจัดๆปราศจากผัว <laughs> ปราศจากแม่ยาค่ะ เดี๋ยวก็สิกลับเมืองไทยแล้วจ้าพี่น้อง บินกลับเมืองไทยวันที่14ค่ะ แต่วันที่12ก็สิเริ่มเดินทางจากบ้านไปส่งแม่ยาค่ะแม่ยาอยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์เด้อ ออกเดินทางเช้าวันที่12ค่ะ เผ็ดสิสัตว์ เหมือนกัน น้ำปลาร้า นัว